ย่างไส้กรอกจ้า มื้อนี้อยู่แบบในป่า อากาศกะหนาวๆ ลม ให้เบิ่งเลยจ้าว่าเป็นจั่งใด เอ้า หม่องนั่งจ้ะ ย่างไส้กรอก
ไฟแดงๆ จะเอามันมาเผา เผามัน
ถ้าเบิ่งกันเด้อจ้ะ หลังจากไฟแดงก่อนจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้ควันแบบกรุบทีบเลย
เผามันแก้ว ย่างไส้กรอก
Ska inte ta djupare?
Ja, jag väntar. ฮ้อน
Vill du ha?
ฮะ Nej, det är bra. เดี๋ยวมันสุกสิออกมาให้เบิ่ง ถ่าเบิ่งตอนมันสุกจ้ะ
นี่กะย่างไส้กรอกอยู่เด้อจ้า
มาสิถ่ายให้
När det är så här varmt.
ไส้กรอกนี่แซ่บอยู่เด้อจ้า
ปีนได้แล้วนะ กลับทางได้แล้ว
Aj, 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 aj.
โอ้ย
โอ้
Ja.
จับมือเสียจ้ะ
Dåligt.
บ่ฮ้อนคัก ย่างไส้กรอกในป่าจ้ะ
Jäkla filur. Rycker fast
อันนี้ก็แม่น้ำ
Ja.
ตอนนี้หนาวเล่นบ่ได้ตอนนี้
Ja, men det var trevligt. Nu är glad.
ทางเทิงเพิ่นก็เฮ็ดหม่องให้ดังไฟ มีฟืน มีหยังครบเบิดจ้ะ
Det känns som meningslöst eller om du känner att
ย่างไส้กรอก อ๋อ
Alltid,
เสร็จแล้ว
Det är alltid bra att få lite nya vyer på saker och ting. Och är man ute då, om man inte
เช็คเบิ่งอันมันก่อน สุกไป สุกละ จักหน่อยจะเอาออกก็ได้เนาะ ให้มันอันนั้นจักหน่อยก่อน Den är färdig. Jag kollar.
Kolla under. I botten.
Nej, det är hårt.
Ja, lite.
ยังแข็งอยู่ เอาไม้หมกไม้ ให้มันอ่อนๆ นุ่มๆ จ้ะ ไส้กรอกไหม้เสร็จแล้วจ้ะ
<laughs>
ปีนทางแป๊บ
โอ้
เสร็จแล้วจ้า
เปิดเบิ่งก่อนสุกบ่สุก
Inte färdig?
อาลีตัด ค่อยๆเปิดอย่ามันอันขาด แล้วกด เสร็จแล้วพี่น้องสุกแล้ว สุกแล้วจ้าสุกแล้วเพียงว่าสิ
Här, kniv.
คั่วหน่อยใจข้างนอกปลาจ้ะคั่วหน่อย <laughs> โอ้ยปาดมันไปพาตัดเลยแม่
สุกแล้ว
โอ้
สุกแล้วสุกแล้ว
อ่ะลองชิมเบิ่งไปอ่ะ
โอ้ยมันก็ห่อนเนาะถาซะเกิน
เอาสั่นละ
บอกกันซิมพะนะ
เอา
โอ้ยอันนั้นนังเขาสิไฟใหม่เนี่ย
แซ่บปะ
แซ่บหวาน ก็
Mm.
อยากทานแอบนะ
Mm.
อันนี้มีแว่นตาวิสปอร์ละมาก
Ja, ja. Perfekt.
มันก็ย่างกล้วยจ้ะ
นี่ละตามภาษา คนต่างบ้านต่างเมืองหากินแบบนี้ละ มากิน ปอละบ้าง
โอเคจ้ะฮ่าฮ่า อุ้ย ใครอ่ะ แกเบิ่งจับบาดนี้ สิเป็นจั่งใด พ่อแม่พับจั่งใด โอ้ยละเนาะ ฮู้ ควนควนควน แม่เอ้ยแม่เฮ็ดหยัง What are you doing?
Ja, det är vinden som har dålig.
<laughs>
ติดไป
ตลาด มาปาดจ้ะบัดนี้ โอเค วาซา บ่แม่นวาซาบินะจ๊ะวาซา <laughs> เห็นบ่จ้าเหลืองแล้วจ้ะ
โอ้ยแสบตา
แม่มากินแม่ โอเคจ้ะ โดย
อยากกินพอ เออ นั่ง
อ่ะ กินมาเฮาบัด
กินแล้วย่างกล้วย
ย่างกล้วยจ้ะ
กินย่างกล้วย กล้วยปิ้งจ้า กล้วยปิ้งหอม
แซ่บบ่เนาะบัดนี้ แซ่บบ่
หอม
จะบ่ฮู้ว่าเอาเทคนิคมาจากใดจ้ะ ย่างกล้วย
เทคนิคแบบบ้านๆ เฮา
นี่ นั่งกินอยู่ป่าจ้ะ มื้อนี้หยุด มันแก้วเหลือง จ้ะ
ผ่ากลางมันจั่งเย็นง่าย เขี่ยมาใส่ตัวนี้ เขี่ยมาใส่ตัวนี้จั่ง
จ้ะ
เอาไปกินนี่ไง
ไว้ใส่หั่นละ เดี๋ยวจั่งเอาไปกิน ผ่า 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 แปะ ผ่าครึ่งสิบ่วะ
ผ่าสั่นละ มันจะได้เย็นๆ
นี่จ้ะ ผ่าสิเลย จั่งได้แบบ แล้วแต่จะเอาจั่งหยิบง่าย กินง่าย แล้วก็เย็นง่ายจ้ะ นี่ ในอากาศแบบจั่งซี้จ้ะ นั่งกินจั่งซี้เลย
อากาศแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ
แม่นจ้ะ นั่งกินจั่งซี้เลย
แอนสวอน
จั่งซี้จ้ะ แล้วก็
อ๋อ
เลี้ยวออกไปข้างนอกจ้ะ ทางหลังจะไฟจ้ะ ลุกบึ้มๆ แล้วบาดนี้
Bra så. Va?
เย็บ อ๋อ โอ้ ฮ้อน หวาน ฮ้อน <laughs> หนาว <laughs> โอ้ย jag biter min hand själv.
Det är ingen annan som gör det?
Nej.
Nej, du.
Jag biter precis.
Ja.
ฮ้อน ย่างอีกแล้วกล้วย ย่างอีกแล้วกล้วย บ่ฮ้อ แม่เอาบ่
Mm.
เอากินที่ไหน เดี๋ยว เอา เอา เอาไปก่อน เออ
Jag tar fingret också.
กัดมือข่อย ตอนนี้ก็ย่างไส้กรอกจ้า แล้วก็กล้วยจ้า
กล้วยสุกแล้วแตกละ
กล้วย บ่แม่นกล้วยจ้า กล้วยยั่วๆ จ้า
ย่างกล้วยยั่ว
ๆ ยั่วๆ จ้า Hur var det? Gott. นี่จ้ะข้างนอก มีแต่ป่าจ้ะ ออกมาง่ายจ้ะ บ่ต้องย้าน บ่มีสัตว์อิหยังที่ย้านเลย บ่มีงู งูก็บ่โตใหญ่เนาะแม่
โตน้อยก็ย้านอยู่เด้อ โอ้ ลม
โอ้ ไฟ ไฟ ย้านไฟไหม้เสื้อเด้อเนี่ย
Akta korven.
ไหม้เลยบาดนี้ โอ้ย
เขาเจ้าได้กินไส้กรอก เฮาบ่ได้กินไส้กรอกเขาเจ้า
คือไดวะ ลมไง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิปลิว
Du får lägga någonting på den där. Sticker den iväg.
<laughs> Ner i vattnet, spring. เอาจ้ะ นี่ ส่วนมากสิมาลงอาบน้ำอยู่นี่จ้ะ เล่นน้ำ น้ำข้างนอกจ้ะ น้ำแบบใสมากเลยจ้ะ หม่องนี้ก็เป็นหม่องนั่ง อีกเทิงๆ ก็มีหม่องนั่งอีกจ้ะ แต่ว่าเฮามาเลือกนั่งอยู่ใกล้ๆ หม่องน้ำจ้ะ หม่องแม่น้ำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำว่ามันเป็นจั่งใดเด้อจ้ะ น้ำบ้านเฮากับน้ำอยู่นี่บ่คือกันเด้อจ้ะ น้ำอยู่นี่สิเป็นน้ำเค็มจ้ะ นี่ใสบ่จ้ะ แต่ว่าจะมีปลาอยู่เด้อจ้ะ มาตกปลาได้จ้ะ นี่เป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบหนาวนิดนึงจ้ะ ก็เลยเงียบๆ นิดนึง บ่มีนก แล้วก็บ่มีเรือ บ่มีคนหลายจ้ะ แต่ช่วงยามร้อนนี่ก็คนหลายอยู่จ้ะ อู้ย น้ำเย็นคัก น้ำเย็นคัก อู้ น้ำเย็น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เขาเอิ้นอิหยังก็จ้ะ บ้านเฮาปอนบ่ฮู้ว่ามันชื่อหยัง แต่ว่ามันเป็นแบบสัตว์ที่แบบอันน่ะ มักแบบกัดต้นไม้แหมจ้ะ ให้ต้นไม้ล้มแล้วก็หม่องมันอยู่กะ มันอยู่หม่องนี้จ้ะ แต่อยู่ก้อนหินนะจ้ะ แม่นบ่จ้ะ แม่นสิมีต้นไม้ล้มแม่นบ่จ้ะ แล้วจากนั้นมันสิมีหม่องอันน่ะ สัตว์หม่องมันอยู่จ้ะ ที่มันนั่น มันมักแบบกัดอันต้นไม้ล้มแหมจ้ะ แล้วก็มาเฮ็ดเฮือนอยู่หม่องนั้นจ้ะ อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ แบบใกล้ๆ ฝั่งนำอีกต่างหาก นี่ก็เป็นจั่งซี้จ้ะ อากาศสบายๆ บ่มีรถจ้ะ นี่กะยามร้อนกะบางเทื่อมีเวลาก็มาปิกนิกอยู่นี่จ้ะ มาแคมปิ้งจ้ะ เดี๋ยวถ้าให้หน้าร้อนก่อนเด้อจ้ะ จั่งมาถ่ายคลิปอันแคมปิ้งเฮาจ้ะ นี่ แม่ เฮ็ดหยัง
ไส้กรอก
โอ้โห นี่จ้ะ มันก็สิมีเฮือนให้ย่าง แล้วก็สิมีอันหม่องนั่งจั่งซี้ธรรมชาติ ถ้าเฮาอยากเห็นทุกอย่าง ถ้าเฮาบ่อยากเห็น เฮาก็ไปนั่งอยู่พู้น <laughs> บอกง่ายๆ จ้ะ โอเคจ้ะ จั่งใดก็ขอแค่นี้เด้อจ้ะ ขอฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์เด้อจ้ะ บ๊ายบาย มานั่งกินอยู่นี่บ่บ๊ายบายซ้ำ <laughs> ถ่ายรูปจั่งซี้เลยแม่ มองไกลๆ ไม้ <laughs> เห็นบ่จ้ะ มันกัดเลย เห็นบ่ กัดต้นไม้ล้ม อ๋อ <laughs> กัดต้นไม้ล้ม Gnage på den. กลับบ้านแล้วจ้ะ หลังจากอิ่มท้อง เห็นบ่ เออ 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 <laughs> มาของขา มองไหนบ่จ้ะ มองตัวนั่นแหละ ที่มันกัดล้ม กัดต้นไม้ล้ม กล้องอาจจะมัวๆ กล้องอาจจะมัวๆ เด้อจ้ะ เพราะว่าย่างไปนำ ถือไปนำ เว้าไปนำ โอ้ย ใส่ไม้ให้ละ ข้ามไปจั่งซี้เลย พู้น พู้น เห็นบ่จ้ะ โอ้ my god เดี๋ยวๆ สิพาย่างไปเบิ่งจ้ะ อุ้ย ตาย นี่จ้ะ หม่องมันกัด มันกำลังสิกัดให้ต้นไม้ล้ม นี่จ้ะ ล้มหมดเลยจ้ะ บ่มีทางไป นี่จ้ะ ล้มเลยจ้ะ ย่างไปบ่ได้จ้ะ ต้องย่างอ้อม ปอนว่าไปดีกว่าจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิล้มใส่หัว ทำลายป่าเลย โอ้โห กัดต้นไม้เก่งอีหลีเลยจ้ะ ฮอยหมูจ้ะ ดุดเลย หมูป่าจ้ะ บ่แม่นหมูเลี้ยงจ้ะ อ๋อ โอ้ย ขึ้นนอนอีกต่างหาก Hur går det? บ้านจ้า มื้อนี้นั่งหน้าจ้า <laughs> ไล่แม่ไปนั่งข้างหลัง <laughs> โอ้ย นั่งไกลแฮะแม่ ฮอดขาเจ้าบ่นี่ เป็นจั่งใดนั่งข้างหลัง กลับบ้านแล้ว
Svenska flaggan.
ก็ได้ค่ะ
Vajar.
Det här är inte brottning överhuvudtaget, därför att så här gör man bara inte. Nu finns ett nytt avsnitt av Radiosporten Dokumentär om Ara Abrahamians protest och den kvarlämnade medaljen på brottningsmattan.
ค่ะ
Jag tog bara medaljen och slängde mitt på mattan och gick därifrån. Jag är lite arg. Han skulle ut och spela, fick inte gå kvar där heller.
เอาหลุม
ว่า ต้นหมากแอปเปิลจ้ะ แม่นบ่แม่ ต้นหมากแอปเปิลแม่นบ่นี่
ต้นหมากแอปเปิลต้นแพร
อ๋อ แพรมันภาษาบ้านเฮาเอิ้นหยังวะ
ลูกแพร
อ๋อ หมากแพร
Rasmus, jag är riktigt skit i magen, såg du det?
Ja, får gå hem och duscha.
Ja.
นี่จ้ะ
I P4 Extra igår så pratade vi ju med Per Gessle om Marie Fredriksson och hyllningen av henne i SVT som var igår kväll. Och oj, vad många ni är som har hört av er till oss på sociala medier. Violet till exempel skriver till oss: mycket tårar i mångas ögon, även i mina. Jag tror jag varje vecka går och nynnar någon av hennes låtar. Vi såg ju i SVT igår, det finns några att välja på. Vilken
โอ้ 100 กว่าแล้วจ้ะบัดนี้
cool person hon var, Marie.
Det är kul!
Med det så tackar P4 Extra för idag. Tekniker var Sofie Ward, musiken valdes av Germund Stenhag, redaktör Esfar Ahmad och producent var Tor Danielsson.
โอ้เฮ้ย
Själv heter jag Svetlana Pastuhovic. Det har varit mycket skidor idag och en, ja, ganska
Det blir sämre klimat och
มื้อนี้วันหยุดคนออกมาป่าหลายจ้ะมื้อนี้
Tycker att det är för tidigt att vara orolig.
คนเต็ม ผลรถทางหน้า
Betonar också att 120 liftanläggningar är öppna utför.
เบิดคลิปก็บ่บอกเขาเจ้า
I fjällen kan man åka överallt. Från Värmland och uppåt, men även
ทางโค้งนี่ โอ้ย นัก คนขับนี่นักซิ่งคักคนขับ
แล้วก็คนนั่งหน้าก็มักม่วนนำ
คนนั่งข้างหลังแหละสิตายอีกไปนำ
เอ้จ้ะ รถหลายอยู่จ้ะ บางอย่างบ่ได้ถ่ายเอา
Försvarsdepartementet har det skett i nio olika provinser.
ตอนนี้ก็จะออกหนทางใหญ่แล้วจ้ะ ก็เลย รถก็บ่ค่อยหลาย แต่ว่าก็มีคนออกมาป่าหลายอยู่จ้ะ ออกมาย่าง ออกมาย่างไส้กรอกอีหยังนี่
Med Sara Öberg.
หนทางใหญ่แล้วจ้า เห็นปะ รถมาหลายแล้วจ้ะ เห็นปะ รถเลี้ยวมาหลายคันแล้ว รถมาทางพุ้นหลายแล้วจ้ะ
Till Söndagssportextra där vårt huvudnummer är EM-finalen i handboll. 4.30 är avkast mellan Kroatien och Spanien. Annars är det förstås ett Sportextra i vintersportens tecken om en knapp timme skidskytte.
เลี้ยวซ้าย
Loppet i världscupen inför VM i